ปาโต คือมืดแท้บัดนี้ อืม ไปพี่น้องไป บ่าวลีกำลังเข้ามา หาแม่วันเนาะ มาเอาเครื่องนำแม่เพิ่นก่อน สิริมันพามาทางลัดบัดนี้ มืดตื้อๆพี่น้องเอ้ย เอ้เด้อ อ่าสบายดีกันยามค่ำเด้อพี่น้องเด้อบ่าวลีกำลังสิมุ่งหน้าไปเรือนแก้วรีสอร์ทของแม่วันเนาะคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปเอาเครื่องเอาของเนาะ ทางของบ่เตียงแน่ของบ่ลี่แน่ เพิ่นฝากไว้พี่น้องเอ้ยก็ เอ่อเป็นที่ประจำที่เคยฝากนำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝากอยู่นำเราเรื่อยๆเนาะแล้วก็มาเอา มีเวลาก็ข้ามมาเอา เอ่อผู้ใหญ่ เอ่อใจดีเพิ่นฝากไว้แต่เฮิงแล้วแหละ บ่มีเวลามา อ่าจ้ะ เป็นทางลัด ทางลัดบ้านเพิ่นก็ เป็นทางคอนกรีตคักแน่พี่น้องเอ้ย
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาบาดนี้ อืม พลาดแล้วว่าถ้าก็
เลี้ยวขวา
อ้าวนี่เราก็เลี้ยวนำเนาะ รถพวกนี้ก็ได้
แล้วจึงว่า
เออ
เลี้ยวขวา
ขวา
เลี้ยวขวาแม่นเลยเป๊ะเลยเห็น ปิดแล้วจ้ะ
เขาได้ยินคือสูงหรือว่า
อืม
เป็นรีสอร์ทเนาะมันคัก
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
สองร้อยเมตรได้ฮอดเลย รีสอร์ทอยู่พุ่นบ่
นี่สิประมาณ
เรานอนแล้วจ้ะ อืม ไป พี่น้องไป เออมานำกันหาคน
สบายดีก็สบายดีก็สบายดี
อืมผู้ หลังเพิ่นก็ได้
สบายดีไหมลูก
เออ โอเคผู้ ย่านกระโดดเนาะ
ตลาดเปียกเลยจ้ะ
โอ้
ตาบา
นึกว่านอนแล้ว
ตาบาที่ยายก็นอนเล่นอยู่นี่เลยสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
มาเที่ยวโรบินสันเหรอคะ
ค่ะ
เที่ยวโรบินสันบอกลูกเทอมหน่อย ไอ้ตุ๊กตาน่ะ
สวัสดียาย
สวัสดีก็ลูกสวัสดีก็ลูก
สวัสดีค่ะ
พี่พูนพูนพูน
เก่งจังเลย
มีหยังกันน่ะ
สวัสดีกล่องพ่อเพิ่นบ่
เออ เห็นแมว
ลมหนาวเหรอเด้ลูก
อื
ลมหนาวเหรอมื้อนี้ลมหนาววีวีเลย
ม อืมอืม
แม่ไล่ไปมื้อนี้พัสดุของเงินเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อเพิ่นจังสิมา
อืมจักมีของไผแน่ พัสดุ
ของก็หลายหลายอัน พูดอยู่แล้วล่ะ ว่าอีกสองสามมื้อจังสิมาแต่ว่าเพิ่นว่าบางหันนั่นเกาหลีสิมาเอาแนวกินในตู้แม่นบ่
แม่นครับ
อือจะเอาหยังมาใส่
ล่ะ
ร่างมีหยังอยู่บ่
เออ
มีมีมีร่างน้ำแข็งโฟมหยังอยู่บ่ คันบ่มีก็หิ้วถุงใส่รถเมื่อเลยแหละ สิไปแวะไสอยู่บ่นี่
อืม บ่แวะบ่
ฮะได้แวะห้างใดอยู่บ่
แวะอยู่บ่ล่ะถามคนก่อน
ว่าซื้อของแล้วล่ะบ่ มันเป็นงาน งานหยัง
<laughs> จักแม่นงานเจ้
งานอิหยัง
งานหยังล่ะอยู่อยู่ใน
อย่าไปขี่เด้อลูกมันสิมาล้มเด้อลูก
อยู่ในบิ๊กซี
เอาอิหยังมาให้จักสิเอามาให้อิหยังลูกเอ้ย
สลัด
โอ้ยเนาะ
จักสิซื้อหยังมาฝาก <laughs> เออเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ขอบคุณครับ บ่ฝากก็ได้ดอก คุณยายอยู่ผู้เดียวกินมารับยักคือสวยแท้ลูก สวยจังเลยค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
โอ้ยชุดกับคนน่ะเนาะ
<laughs>
เข้ากันประตูกะตาหนาวแล้วอ่ะหนาวแล้วเด้นี่บ้านยายน่ะ
เออ แม่นครับ
อยู่ทางพุ่นก็สิลงมือกันแล้วเนาะ
คือกันแหละครับเริ่มหนาวแล้ว
ดีดีมามานั่งจักหน่อยพุ่นแมวน้อยอยู่ในรังอ่ะ
เย็นจ่อยๆแล้ว
อันมันหนาวกันแม่เลยเอาลังมาไว้นี่เพิ่นล่ะมาจับเบิ่งแหนนอิงติ่งสามตัวเพิ่นพากันเข้านอนแล้วนี่นี่เพิ่นหนาวนี่มื้อแลงยายสิเอาลังมาวางไว้นี่เพิ่นก็สิเข้าไปอยู่ทางนั้น
อื ม อื
ขึ้นมาตรงนี้สิลูกขึ้นมาตรงนี้
ม ขึ้นมาลูกขึ้นมานั่งเรียนพี่ไหม
ขึ้นมาตรงนี้ ยายกับเขานอนนะยายผู้เดียวยายหนาว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิฝากบักหุ่งสุกไปให้ตู้นำ
ก็คือเด้อ
เพิ่นกินได้อยู่แล้วว่าตู้บักหุ่งสุก กินได้อยู่เนาะ
ก็ได้บ่หลายครับ
ได้บ่หลาย
ครับกินได้อยู่แต่
แต่ว่าได้ยินเพิ่
ยันแมว
บ่หลาย
นว่าบ่ให้หมอบ่ให้กินบักหุ่งแก่แต่ว่า
ค่ะยันแมวโอ้เป็นยันแมว
แม่น
ผลไม้เพิ่นว่ากินได้อยู่กินเนี่ยเนาะนี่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 อยู่นี่นี่นี่
แมวอยู่หั่นลูก
เกิดไปปัดเกิดไป
นี่นี่นี่
ปัดเกิด
ย้านบ่
หนักอิงตึงเลยนี่มียายมันด้วยนอนกับ
อ
ย่านย่านื
ยาย
ม
ย่าน
น้องน้องนอนกับยายนี่ไงลูกนอนกับยายก็นอนกับยายนะลูก
ไปไปไป
นี่ไงก็ออกมา
ไป
มาแล้วพ่อพี่ไหม
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
แมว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 เห็นบ่แมวนี่
นี่ไงออกมาแล้ว
เออ
โอ้ยเพิ่นพากันนอนละมันหนาวเพิ่นละพากันนอน
ผู้ผู้ผู้แมวใหญ่เห็นบ่แมวใหญ่นะ
นี่ไง แล้วนี่ยายเขาอยู่นี่นอนกับยายนี่ ไม่ต้องกลัวน้องเขาเล่นด้วยอยู่มีสามตัว
เห็นบ่แมวใหญ่นะ เอ้าบ่ย้านแล้วบัดนี้ อ่า
มีสามตัวนะน้องแมวนะ
อ
โอ้ยื
ม
หนาวหนาว สามตัวค่ะ
อย่าไปใกล้ตัวใหญ่ลูกล่ะอยู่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 
แม่เขาไม่รู้ไปไหนแต่ว่าเขานอนกับยาย
หึ
เออ อัน อันมาสองสุดได้บ่รีเอาเมื่อหมดเลยเนาะไปใส่ห้องตู้ตู้แช่เพิ่นไว้เนาะ
แมว
ครับครับเอาเมื่อเบิดเมื่อเบิดเลยครับ
เพิ่นว่า มาสองเทื่อเทื่อละยี่สิบเอ็ดห่ออันห้องฟรีซยายก็เต็มก็เลยเอาไปไว้ห้องสองพุ่นนำ
อื
อยู่ในห้องห้องแขกพุ่น
ม ได้ครับได้ครับ
เพราะว่ามันบ่มีห้องไว้ ไปเฮาก็ต้องใส่ถุงใหญ่ล่ะก็เอาใส่ตู้รถเลยแหละ งานอยู่ไสสิไปแวะงานอยู่ไส มันจะก็บ่เป็นหยังดอกอากาศมันเย็นอยู่ไปฮอดก็พอดีแซ่อยู่ไส
งาน สิเวทันอยู่บ่งาน
งานหม้องใดเดี๋ยวนี้สิบเก้านาฬิกาแล้วเดะ
นี่สอง
ไอ
อยู่หม้องใดแม่คือบ่รู้
้ ก่อนสิฮอดโรงพยาบาลหั้นนะครับอัน
โอ้ตลาดราตรีน่ะบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
อยู่เดินอิหยังเดินอัน
ศาลากลาง
แม่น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 
มีอิหยังอยู่หั่น
บ่ฮู้ว่างานอิหยัง
เอาแม่ยังบ่รู้เดะนี่
บ่ฮู้ว่างานอิหยังคือกันผ่านมาที่นี่แล้วเห็นเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นเป็นเป็นเป็นขายกับข้าวอิหยังนี่แม่นบ่
งานเทศกาล
บ่แม่นตลาดราตรีแต่อยู่ข้างใน
แม่นแม่นอยู่ทางในเต็มเลยครับ
โอ้ยแม่ก็บ่รู้เด้นี่
เพิ่นว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าซั่น
เป็นไดแข็งแรง รุ่นว่าสั่น
แม่เราเบิ่งตอน
เบิ่งอยู่เด้ตอนเพิ่นนอนโรงพยาบาล
ไป คลอดอันนั้นเด้ไปไปแท้งอันเด้
บ่เป็นหยังดอกเพิ่น เพิ่นยังบ่อันนั่นเพิ่นยังมาอยู่นำเฮาแค่นี้เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่
<laughs>
<laughs> รุ่นว่าสั่นอืมรุ่นว่าเพิ่นอันไปนอนโรงพยาบาลนะอันพาไปโรงพยาบาลไปแทงทางก็ยากๆซะเนาะ
อืม ครับครับ <laughs>
โอ้ยแมวผู้เก็บทองก็เก็บที่ตนอืม
ทางกับทางยากติเพิ่นสิฮอด
เออเพิ่นบ่สมบูรณ์เดี๋ยวเพิ่นก็อันนี้ ถือว่าเพิ่นเอาบุญมาซ้ำนั่นเพิ่นมาอยู่นำเฮาเนาะเออนั่นแหละก็อย่าดอกยังน้อยยังหนุ่มอยู่คุณพูดไปแล้วลูกสีส้มไปแล้ว บ่รีบบ่รีบจะมาเบิ่ง จะมาหิวเอาแล้วแม่สิพาไปเอาอยู่ห้องสองอีกเด้
เพิ่นว่ามี
พุ่นน่ะ
มีแม่
มาสองเทื่อปกติมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็อันเอาไปแล้ว บ้านบ่เตียงเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นไปพุ่นทางลงใต้เด้
แม่นครับแม่น
จะบ่บ่แม่บ่ฮู้ว่ามาสิเบิดแล้วบ่รอบนี้หรือแนวใดนะเจ้าหิวลงมาเพิ่นได้ต้มเฮ็ดยาย
แต่แต่แต่ได้ได้อยู่ดอกมันเย็นอยู่อากาศเย็นอยู่
อืม มันอยู่ใส่ใส่ฟรีซเด้เป็นน้ำแข็งบ่เป็นหยังไง
อืม
สามถุงแล้วอยู่ห้องพุ่นอีกสามถุง เออเดี๋ยวเอาไปวางใส่รถเลยแหละหรือสิใส่ถุงก๊อบแก๊บใหญ่บ่แม่ใส่ถุงให้รวมไปกัน ใส่ถุงก๊อบแก๊บใหญ่เนาะ
ก็ บ่ขึ้นมาลูกได้ได้ได้ครับคันมีคันมีก็ดี
เพื่อมันเต็มมันหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางหน้าบ้านนี่ก่อนเดี๋ยวเอาถุงมาให้ ไปเอาอยู่ห้องสองแต่ได้ว่าห้อยบ่เตียงไปโดนให้ลูกอัน แม่ตู้อาหารมีกินอยู่บ่คือบ่ให้ว่าคือบ่ให้บ่ลี่บ่ลี่บ่ได้มามุกบ่แม่ว่า
เพิ่นแม่นเพิ่นว่าอยู่เรือนก็มีอยู่
อาสอดสอดถุงมีอยู่บ่
เลาเลาบ่ค่อยกิน
เราบ่ค่อยกิน
เลาบ่ค่อยมักเลาอะ
แม่นมันสิบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเอา
<laughs> เพิ่นว่า
อันผู้สั่งก็สั่งลูกชายนะ
เออเพิ่นก็ก็บะอยาก
แม่เราว่าโอ้ยโอ้ย
อยากให้แม่กินหั้นแหละเพิ่นก็ได้
เออเอาเอาใส่หลายๆถุงเอาอันนี้ใส่ที่ ได้อยู่บ่สองอัน
ได้ครับได้อยู่
ได้อยู่เอาใส่นี่เดี๋ยวไปเอาอยู่ห้องสองพุ่นอีก
ครับ
สามถุงคือกันอยู่พุ่นก็ได้
อืม แล้วก็มีอันพัสดุอัน
เอาห้องไว้
ต่างหากมีอยู่เห็นอยู่บ่ครับ
พัสดุกับห้องบิวลี่ก็มีเอาเมื่อนำก่อนบ่
เอามือเอา
ซุ่มเสื้อผ้านั่นจังอันจังมาเอาที่หลังให้บ่ลี่อันบ่เตียงมาเอา
บ่เพราะว่ามันมีเสื้อผ้า
ของ
ต่างอ๋อเสื้อผ้าแม่อยู่พู้นบ่
บ่เออเสื้อผ้าอันของอันของอันมาแต่อำนาจแต่มื้อนั้น
เอาเสื้อผ้า
สิเต็มรถเจ้าพุ่นเด้
อ๋อ
ของมาแต่อำนาจ
มันมีของมาแต่ไสก็ มา
ของตาไสเพิ่นสั่งให้เอาหยังแหน่
มาแต่เหนือหั้นนะ
แต่เหนือเป็นพัสดุยาน่ะบ่
แม่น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 
เอาไปกล่องของบิวลี่นี่นี่นี่เอาตัวนี้มาก่อนก็ได้ของบิวเขียนบิวลี่อยู่นี่ อันนี้ก็เป็นห่อยาเอาเมื่อนำก็ได้ของแม่ตู้สิแม่นมาแต่เหนือนั่นแหละนี่มีเท่านี้ตัวนี้สำคัญอยู่ซุมนั้นสิเป็นแต่เสื้อผ้าอันของ
แม่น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 
เอฟ ซี ธรรมดา
อื
อันนี้ของบิวลี่เกนนี่อันนี้มาหมู่บ้านอันนี้มามื้อก่อน
ม อืมโอเคครับโอเค
เอาเมื่อให้หลานก่อนก็ได้กับของแม่ตู้ย่านเพิ่นอยากอันนั้นเป็นยามันสิมีเท่านี้แหละซุมนี้ ซุมนั้นสิเป็นเสื้อผ้าธรรมดา
แล้วคือว่าแม่เพิ่นอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าส่งมาฮอดแล้วนะ
ไปเบิ่งกล่องอยู่เรือนตาพุ่นมันมีสองลังจังไปเบิ่ง
อาๆ โอเคโอเค ผมว่าเพิ่นมาฮอดแล้ว
เดี๋ยวป้าอันเฮาไปเอาอยู่ห้องสองเดี๋ยวไปเอาอาหารตู้อยู่ห้องสองเดี๋ยวมาอีก
ครับ
อาหารแช่แข็งนะมา
ครับ
เนี่ยมาใส่
เย็นจ่อยๆเลย มาพัก อยู่รีสอร์ทแล้วคักเลยนี่เนาะ เออตัว ยังบ่ได้เคยย่างเข้ามาจากเทื่อทางนี้
เคยมาจะเครือบอก
<laughs> มีแต่มาฮอดใกล้ๆนี่
เออมานะมาบ้านยาย แต่พอท่านกลับบ้านกับมันกลับมานอนกับยาย
เออ <laughs> ครับ
นอนเลย
อืมนี่
บิวลี่มาสำรวจเบิ้ลเลยบิวลี่
<laughs> อันนี้เป็นห้องหนึ่ง
มากับแม่เพิ่นมือนะ
เป็นห้องนอนห้องหนึ่งได้นี่
อ่านี่ห้องนอนยาย
โอ
ห้องนอน้ลูกค้า
อันนี้ห้องนอนลูกค้า
เออแม่เอามาใส่ผิด
เออ
เต็มมันเต็มมันเมื่อนั้นก็มีงานคณะผอเพิ่นมาจัดงานกินเลี้ยงอยู่รีสอร์ทนี่
อื
ก็เลยว่าอันประมาณประมาณอันนี้ของไฟอันนั้นของเบาเตียงเด้อว่าให้เพิ่น
ม นี่พี่น้องเอ้ย
อย่าหลงเอาไปเฮ็ดกินเด้อหนูว่าแม่ว่า
<laughs>
ของเบาเตียงเด้อว่ามันเต็มนะ
เออ
เฮ้ย
หยังน่ะลูก
ใครไหมใครจะนอนรีสอร์ทกับยาย
นอนรีสอร์ทบ่นี่
นอนไหมคะ
มี
นอนไหมคะนอนรีสอร์ทกับยายไหมคะ
เตียง มีเตียงใหญ่เตียงน้อยเตียงน้อยเตียงใหญ่
นี่นอนได้สามคนสี่คนคุณนะ
อืม
โอเค
หนาวพี่น้องเอ้ย
นะ
มาหิวเอาแน่
อ่ะลูกอ่ะ
ตัวนี้
ที่ไหนอยู่บ้าน
หิวน้ำเมย์พะแน่นี่
อายุอ่ะลูกอ่ะ
เริ่มหนาวแล
ลมแห้งเลย้ไปไปไปเดี๋ยวยายปิดไฟก่อนนะ
ว เริ่มหนาวแล้ว ครับครับ
ปิดไฟก่อนค่ะ
โอ้มีตู้เย็นก็อ๋อบ่แม่นตู้เย็นตัวนี้
อันนี้โต๊ะใส่ผักก้นหนูนี่ลูกใส่ผักก้นหนูอันืนี้ไว้หัวเตียงเพื่อเพิ่นอยากเอาไว้ชาร์จนั่นชาร์จนี่ชาร์จโทรศัพท์
อ ม อืม รีสอร์ท เป็นแต่อยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ย
คืนละสามร้อยเอง
คืนละสามร้อยบาทหนึ่ง เอ้ย
อันนี้นอนได้สามคนทางนี้สองคน
ห้องแอร์ ผมขอเบิ่งพุ่นนี่
อ่าทางนี้สองคนทางนั้นนอนได้คนคนนี้
อันนี้ได้
นะ
สองคน
อันนี้นอนสองคนทางนี้นอนอีกคนนึงเพียลูกคือแบบว่าพ่อแม่ลูกมาไง
อื
พ่อแม่ลูกมาก็นอนแบบนี้
ม ครับแล้วก็อยู่พี่ห้องน้ำ
เออ ห้องน้ำบ่ได้เปิดไฟเลยลูก
แล้วบ่เป็นหยังครับ
เออ
โอ้ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน พี่น้องเอ้ย
รีสอร์ทไม่ใหม่หรอกสิบกว่าปีแล้ว
ครับ ขึ้นละ
บ่ได้นอนไปเป็นบ้านสวน
อื
บ้านสวนรีสอร์ทเรือนแก้ว
ม บ่ได้สร้างคำมาเบิ่งจักเทื่อ <laughs> มีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์
มีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมมีตู้เย็นด้วยครับ
เออครับครับ ไปไป นั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้พ
เออี่มองนั่งมอง
น้องเอ้ย หม้องนั่งกินกาแฟยามมื้อเช้านี่
เออ สาวพอได้นั่งกินกาแฟ
เอ อจ้ะ
มันเป็นสวน
ครับครับ
มีห้องสองใส่แล้วคุณเก๋แม่นะลูก
ครับ อื
ใส่แบบ
ม
เมื่อนั้นเขาเจ้ามากินเลี้ยงกันทั้งอุดรแน่หนองคายแน่มา
อืมครับครับ อากาศดี
สวน
พี่น้องเอ้ย
ลมวีวีอยู่ทั้ง
โอ้โห
เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้เขาเรียกแปลนสองสามมือแต่ว่าที่เป็นแปลนเนี่ย
ครับ
ฝนมันตกเลยมันตัดหญ้าบ่ได้เด้
อืม
ที่เกี่ยงแน่ไป
โอเค บรรยากาศเงียบสงบ
พวกแนวอยากแนวกินมีแต่แนวกิน
ครับ บรรยากาศเงียบสงบดี
หุ่นเซลเซลอยู่ผุนยูริ
โดยโดย
ลูกกระตาน้อย
อ่า
มัดปากถุงเอาบ่ลูกเอาขึ้นอันรถไว้ นี่มาเบิ่งกองสองกองนี่มันแม่นกองอันมาแตะพุ่นบ่แม่ยังบ่ได้อ่าน
เพราะว่าได้ยินแม่เพิ่นว่ามาฮอดแล้วว่าซั่น
มาฮอดแล้วมีกองมีกองสองกองบ่ได้อ่านว่าเป็นของ เอฟ ซี หรือว่าเป็นของอันแม่ แม่ฮักเพิ่นก็บ่ฮู้
ครับครับ
นี่มีสองลังนี่มาเบิ่ง
คือสิแม่
คือสิแม่นอยู่ดอกคือคันห่อดีๆคัน ถ้าเป็นเสื้อมือสองสิเป็นจังซี่อันนี้ของหัวตาพาดเดี๋ยวจังให้บ่เตียงมาเอานี่ อันนี้คือสิแม่นอยู่ดอกมามื้อนี้เขียนมึงอ่านมาได้ แม่บ่ทันได้มาเบิ่ง มีสองลังเลยดอก ซื้อไว้แน่เด้
ผมเบิ่งก่อน กรุงเทพบางกอกเรือนแก้ว
นี่เด้ซื้อผู้เพิ่นส่งมา มันจะอ่านได้อยู่บ่ ผู้รับ ศูนย์ไหมพ่อแม่
ตัวใดก
ผู้ส่งผู้ส่งอีหยังนี่เบิ่ง
็
ชื่อว่าแนวใดโอ้ยเขียนหนังสือ อ่าอิหยังโอ้ยอ่านบ่ออกเนาะเขตนี่เพิ่นแม่บ่ทันได้ไปถ่ายรูปไว้เพิ่นเขาเจ้ามาส่ง
อื ม อันนี้เอฟ ซี มาให้บ่เตียงนี่
อันนี้เพิ่นมาตั้งแต่อ่าอำนาจเจริญหัวตะพานแต่แม่รายงานบ่เตียง้แล้วกับเงินอีก
โอ
พันห้าร้อย
อ
เพิ่นว่าอีก สองสาม มื้อเพิ่นมาเพิ่นจั่งสิมาเอากับ
ืม ได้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 ครับ
มีมีไปรษณีย์อันให้มาเสียภาษีเอาอีหยังอยู่ไปรษณีย์อีกมื้อนี้ไปรษณีย์โทรมา
อ๋อ
แม่โทรบอกว่าเตียงแล้ว
ครับครับอันอันน่ะ
อันนี้เอาขึ้นรถเนาะ
อ่าแม่นอัน
เออๆเจ้าจังมาอันนั้น
เดี๋ยวผมยกเอา
จังมาโยกได้อย่าให้อันเมียเจ้าโยกมันนะ
ก็นี่
ตาเราขึ้นขึ้นมา ขึ้นมา
<laughs> โอเค อันนี้ของ แม่เพิ่นฝากให้ เอ่อท้าวสายฟ้าก็มีอยู่นะ
อ๋อ
สายฟ้าบุญทวีว่าซั่น
ไอ้สายฟ้ากับน้องน่ะบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
รองเท้าใครหล่นหนึ่งข้า
มาฮอดแล้ว
งรองเท้าใคร
สินค้า
รองเท้าใครคะ อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันบักฮุ่งต่ำนี่บ่โอ้ยเป็น
มาหุ่ง
บ่ลูกบ่ดีเพิ่นก็กินได้อยู่
<laughs>
บ่กินดอกมันสิบ่ลูกแค่พัน เห็นคือเห็น
นี่หยังนะฮะ
เลี้ยงเสือเอื้อยคนได้กิน
ญาติเกิบกันอีกเลย
ยายหลายเสร็จยูรีอันนี้ยูรี
เอบบับบับบับ นี่
อยู่ดี
บ่ญาติกันเลยลูก
อยู่ดีให้เอื้อยลูกให้เอื้อยเอื้อยมันแม่แมวมาลูก
อืม อืมไว้ในบ่ นี่สิเอามือซอยบ่เตียงก่อน
หลายบ่
ก็เล็กน้อยนี่แหละ จักสอบจักไดพอ ว่ารถเพิ่นใส่บ่เบิดหั้นนะ
ถุงน้อยมันยังถุงขาว
ฮะ นี่นะ
มาง่ายๆ
นี่เนาะ
การรถเราก็จะ
อืม
เอามา
แบ่งกัน เอามือซอยบ่เตียงอันพี่น้องจะเอามือไว้ให้ เพราะว่ายันรถเพิ่นมันเมื่อบ่ได้ไปเลย
เอออันใดพ่อจะเอา
แม่นครับ
ได้ก็เอาเมื่อนั่ง
เมื่อเอาเมื่อซอยเพิ่นสองอันกัน
เออเอาเมื่อโลด
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเรามามันสิหลายโพดบัดนี้
สูตรหน้าตา
พูดเก่งนะแมวยายละพูดเก่งๆนะ
สูตรมากลาง
อืมนี่บ่
สูตร
ว่านี่บ่
อันเพิ่นสิไปงานอันไหลเรือไฟเพิ่นก็เลยเอามาแวะให้
อืมครับครับ
ป้าถิ่นเอ๊ะเอาแบบเออ เออ เอาเงินพันหา
อืม
เงินพันหาเพิ่นว่าเอาไปให้บ่เพียงแล้วจังเอาไปซอยผู้ยาเดี๋ยว
ได้ครับ แบบเพิ่นมาก่อน
เออจะว่าแม่รายงานเพิ่นล่ะ
ครับครับ ไปแล้วเนาะ ไปแล้วทำนี้ก็ได้
จะสิมาเอาของพัสดุเพิ่นอยู่อยู่อันไหน
ครับเดี๋ยวละเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็มาแต่ลาวใต้คือสิพาบิวลี่มาอยู่ดอก มาลิ้น ได้แหละพี่น้องเอ้ย เล็กน้อยคันละลายแล้วก็ สิยุ่งยาก ไม่ซอยเพิ่นก็อ่านก็แล้วบ่ติดดอกบ่หลายปานใด ได้อยู่
มันมีแต่ถุงหน่อย
อืม กระสอบตัวนั้นบ่แม่นที่ของแม่เราแล้วว่าตัวหนึง
รอบนี้เพิ่นคือไปโดนแท้ละบ่ลี่
แม่นครับเพิ่น
เก่าอันเพิ่นคือบ่ไปโดนป่านนี้รอบนี้เพิ่นไปโดนเนาะ
สิบมื้อแล้วบ่จักดอก
อู้ซีพุ่นแล้ว
เพราะว่า ตอนนั้นเพิ่นก็ค่าน้ำเมก็เลย บ่มีเวลาได้ไป
เพื่อให้ยายหลายกล่องแต่ขนม
เอาไว้กินรถครับแช่ไว้ฝากไผก็ได้
ขนมญี่ปุ่นพุ่น
<laughs> เอ๊ะ
เว้านำแมวใส่ใส่อยู่ใส่แม่โอ้แมวนั่งอยู่นะอันยายเขานั่งอยู่มานี่มาลูกมา
เฮ็ดหยังล่ะเว้านำแมวบ่ อืม
มาลูกนี่พอยายเฮิมหน่อย อันนี้ตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาบาร์บี้
อืม
มึงมึงมึงยายจะให้ค่าขนมจะไปเที่ยวเร็วๆไปเที่ยว
ได้แต่ยังเอาขนมให้อยู่
ค่ะ
<laughs> เอาค่าขนมให้อยู่ผู้นมมือได้ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะจีปูน
<laughs> เออ
ผู้นั้นเพิ่นบ่เอาจักเทื่อเด้
นี่เอ้ย
เดี๋ยวนี้
มาเอาไหมลูก
นี่นี่
เอาไหมไปซื้อขนมมา
นี่นี่ ลุงลีจะพาไปเที่ยวนี่ลูก
เออ
หนูจะไปซื้ออะไรมีของเล่นหรือเปล่าไม่รู้นี่กับยายเนี่ยมาลูกเอาสวัสดีค่ะ
นี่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 ยายเพิ่นเอาให้นี่ นมมือเอานมมือเอานมมือเอา นมมือเออ
อุ้ยเก่งแท้ลูกพ่อใหญ่เฮิม อืมจะแพงเด้ อันผู้นี้เฮงคักคุณนะสูตรกับคนนะ
<laughs> อ๋อ
เหมือนตุ๊กตาเลยหนูนะ
<laughs>
นี่มานั่งใกล้ๆยายเลยเร็ว
มานั่งน้ำยามาถ่ายรูปกับยายรู้มา มาถ่ายรูปดู
นั่งใกล้ๆกันยายมา
อืมมาไปนั่งมาพอถ่ายรูปให้มา
เถอะเด้อ
ไปนั่งไป ไปนั่งไว้พอถ่ายรูปให้ไปไปนั่งถ่ายรูปกับยายไปงามๆไป
ถ้าจังไหนพากันนั่งลูกนี่ก็ตายน้ำกัน
เออ
นั่งนั่งต่อกันนั่งต่อกันนั่งน้ำกันนั่งน้ำกันนั่งน้ำกันเออ
เดี๋ยวเอา
อืม
โคมมามาบ่
ใส่
อืม บ่แจ้งบ่แจ้งปานใด
แจ้งแจ้งอยู่บ่
เดี๋ยวหนึ่ง
ค่ะแบบมืดๆนี่แหละ
ยี่เลยสองสาม
ดูลิงดูลิดูกล้องพ่อ
หนึ่งสองสาม บ่งามปานใด
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดให้มันงามๆตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาหาโคมกัน
คนผู้บอกที่จะผู้บอกงามนั่นคน หาย
<laughs>
ไปแล้วบ่ลูก
เดี๋ยวนี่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  นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อีกแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
นี่โคมประจำรถ
นั่นนั่นมาอีกแล้วโคมเกิด
ให้ป้าป้าส่องให้โอเคป้าบ่ถ่ายบ่ถ่าย
ไหนน่ะนี่นี่มานั่ง
นั่งลงนั่งลงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแมวมาเออ
โอเค
น้องแมวมานั่งดีๆ
หันหน้ามาพี่ลูก
นั่งดีๆมองมองพ่อ
หันหน้ามาหันหน้ามา
มองพ่อลีมองพ่อลีค่ะ
แล้วหนึ่ง
อันหนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่สอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แม่เหลื่อมเหลื่อมตาบานนี้เนาะ อันนี้ละปฏิบ่มีตามันตาดีแต่บานนี้มันเหลื่อมตา เอาไปซื้อขนมนะลูกยายไม่มีอะไรฝาก
เออ โอ้ยยัง
นี่นี่บักฮุงอันเราฝากไปให้ตู้เนี่ย
ยังเอาให้อยู่ ครับครับครับ
อันก้นซอนไว้บักใหญ่อันไปให้เรากินมื้อละหมาก
อื ม ยังเอาขัดละ
แม่เออบ่ได้ผู้เฒ่า
อืมเต็มไม้เต็มมือ
นี่ตัวบักใหญ่ได
มาหุ่ง ใหญ่ทีหรอ
มื้อนี้เขาเจ้าก็มาเอาบักหลายเอาไปใส่กฐิน
เออ ครับครับครับ
ช่วงนี้นะใส่กฐินได้บุญกฐิน
อื
สิ้นเดือนนี้ก็หมดนั่นล่ะกฐินนะ
ม
โอ้ปุ่นน่ะปุ่นน่ะเนี่ยสายก้นและสายก้นหนาวเลยเลยลูก
อ่ะเต้นเต้นเต้น
บ้านหนูหนาวหรือยังคะ
ให้ยายมึงดิ เต้นดู
ก็สิประมาณเดียวกันนี่แหละครับ
ลมบีวีแต่ว่าสิไข่สิหนาว
เป็น มันเริ่มเริ่มล่มล่มเมื่อวานนี่บ่มื้อซืนนั่นบ่มันล่ม
มือตกสองมือนี่แหละ
แม่นครับ อืม
นั่นใครเดินมาเอาตัวนี้เข้าบ้านยายแล้วนี่ตัวนี้ละมาแล้วนี่
เนี่ยเนี่ย เพิ่นเห็นแมว
โอ้เมียวเมียวเมียวมาแล้วนี่
ไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้ว
เมียวเมียวมันหลบแล้วลูกหลบแล้วไปไหนล่ะ
อ่า
เดี๋ยวก็มาเข้ารังผุนยายยายนอกกับยายเขายายตัวท้องหยุดหยุดนะเอ้ย จะสั่งได้นะ
ฮะ
จิตเป็นนะ ไม่ต้องอมนะลูกไม่อมนะ
บ่ซื้อนมเด้อบ่อมเด้อลูกเด้อ
เออไม่อมนะลูกไม่รู้ใครจับบ้าง
เอาให้แม่เอาให้แม่ไปเอาให้แม่ไว้เด้อ
ให้แม่เก็บลูกให้แม่เก็บเดี๋ยวหาเงินมา
เออ
ไปซื้อขนมนะไปช้อปปิ้ง
อ่า
มันรักกัน
<laughs>
เอายายบ่หูเดี๋ยวว่าเขามีขายของเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดู
เบิดเพิ่นว่าเบิดมื้อนี้เด้อครับ
เอามาสั่งว่ะ <laughs> รถผ่านไปผ่านมาวัน
ผมเห็นป้ายผมก็ผ่านมาเห็นป้ายเพิ่นว่าสิ
อยู่ในศาลากลางขายแบบมันเป็นโดมใช่ไหมเป็นโดมบอก
มันเป็นห้านคืองานอิหยังคืองานอัน
แสดงว่าเป็นเป็นมหกรรมขายกับข้าว
งาน แม่นแม่นแม่นครับประมาณนั้นแหละ อ่าสี่ อิหยังก็ภาคภาคอีสานสี่จังหวัดนี่จักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
เทศกาลอิหยัง
บ้านเจ้าก็มาคือกัน
ครับ
ขายผ้าไหมผ้าสิ้นผ้าหยัง
เออวันที่สิบสามฮอดวันที่ยี่สิบสองว่าซั่นก็สิเบิดมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง
มื้อนี้ก็เศร้าสองสุดท้ายแล้วจ้ะ ตกข่าวแล้วยายนะ
<laughs> ครับ
มื้อวานก็ไปอยู่ไปแต่ทั้งฝุ่นกับเรียนศิลป์นี่บ่ได้เข้าไปทั้งในเมืองในรถหลาย
อืม
ไปไสล่ะบ่ยังเริ่มจะขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาเด็กน้อยขึ้นมันหนาว
บางรถ
ยูรี่จะไปแล้วเหรอลูก
อืม เมื่อแหละ
คุณตาขี่สาย
อยากเมื่อแหละ
ขี่ซาเล้งมา
เอามาหุ้งขึ้นเอามาหุ้ง
เอาของให้กินได้ละเอาไปไฟให้ย่าเจ้ากิน
อืม
ก็ได้ให้เราปาดกิน
อืม
บ่มีแนวฝากเขา
อ่า
เอามื้อละเนาะ
ครับแม่น
กองของบิวลี่สองอัน
เอาแล้ว
ห่อห่อยาเพิ่นเออยาเพิ่นฝากมาแต่ทางพุ่นล่ะเพิ่นเคยฝากมาให้กัน
ครับครับ
เพิ่นว่าอีกจักสองสามมื้อเด้อบ่เตียงเพิ่นสิมา
ครับเพิ่นส่งมาบอกอยู่ว่าเอามาให้นี่
เออมันมีพัสดุเพิ่น
เออ
อันไปรษณีย์ว่าบอกเพิ่นแจ้ง
หวัดดีตาเด้อลูกหวัดดีตาเด้อ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ตาไขลาน
หวัดดีตาก่อนหวัดดีครับ
เก่งๆเนาะ
มาอีกแล้วชื่ออะไรนะนี่
หวัดดี ยูริใช่ไหม
ยูริเหรอ
บอกตาด้วย
ยูริบอ
เออ
ชื่อยูริ
ญาติวะ
เออ
คือตุ๊กตาแฮง
โอ้ มาครับมาหมื่นเนาะ
ครับ
มาเอา
พาเพิ่นแวะบิ๊กซี่แล้วก็
อ๋อไปบิ๊กซี่บ่
เพื่อสิออกครับ
ไป
เล่นของเล่น
บิ๊กซีก่อนบ่
อุดหนุนบิ๊กซี่ก่อน
ครับ <laughs> แวะของเล่นแล้วก็เพื่อเพิ่นสิออกมาก็เอิงเติบ
บางหันบ่เตียงว่าอันเฮาก็อ่านไลน์ลูกแม่บ่ลีสิเข้าไปเอาอาหารในตู้อยู่เด้อจักหน่อยว่าซั่น เออเพราะว่ามันก็อยู่สองตู้
มีกล่องหนึ่งที่เพิ่นส่งมาบ่ยาบ่กล่องน้อยกล่องน้อย
กล่องน้อยๆอยู่ไส
ส่ง บ่มีชื่อเพิ่น
อยู่ไส
ไปรษณีย์มาส่ง
แต่ยามใด
จังละ
มื้อใด
ช่วงนี้ละ
มื้อใดช่วงนี้
แต่ว่าเราเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
นี่นี่นี่
ไผเอามาส่งคือบ่เอาไว้
บาดนี้เราว่าเอาไว้โดนแล้วข่อยว่าฝากไว้นี่ละ โอ้ยบ่มีชื่อไผ
อืมเพิ่นเลยเอากลับไป
เพิ่นว่าเอากลับไปเดี๋ยวผมมาส่งใหม่ป่านนี้เอามาส่งใหม่กล่องกระดาษป่านนี้ประมาณ
โอ
บ่ทันเห็นเดะล่ะ
้
บ่เห็นเด้กล่องกระดาษ
บ่แม่นอันน้อยๆนะบ่คนละอันบ่ครับ
มีมีอันน้อยๆน่ะอันน้อยๆแม่รับไว้อยู่พุ่นมันมีนั่นแต่โดนแล้วแม่รับไว้
อันน้อยๆละ
โอ้
มันเป็นลังของแม่
เพิ่นว่า คือบ่มีชื่อผู้ส่งกันดอกเหรอ
<laughs>
เอารถฝากไว้รถว่าซื้อเรื่องแก้วอยู่
ครับ
สามร้อยแปดสิบว่ะ
ครับ
คือเป็นเขาบ่เตียงหั่นละว่ะ
ครับจักเพิ่นสั่งหยังแหน่ผมก็บ่รู้นำ
ตุ๊กตาน้อยเอาจะไปดูน้องเหมียวเหรอลูกไหนน้องเหมียวอยู่ไหน
<laughs> เห็นเมีย
ขึ้นนั่งกล่องแล้วนั่ง
อุดหนุน
ค่อยๆเด้อลูก
กล่องแล้วนั่งกล่องแล้ว
แมว
เกิบก็บ่ถอดถอดรองเท้าก่อนลูกถอดเกิบก่อนลูก
ขึ้นมาเลยไม่เป็นไรหรอก
ถอดเกิบก่อนลูก
เราก็มักแมว
บ่เป็นหยังดอกมาโลด
อันบิวลี่เพิ่นเลี้ยงหมาน้อยบ่
<laughs>
เห็นประกาศอยู่แม่หมาน้อยเหียบ่
แมว แมว
แม่นบ่
แมวเหมียว
เลี้ยงหมาผมก็บ่ได้
วันนี้คือว่ามาแล้ว
อื
มาแล้วเพิ่นเลี้ยงหมา
ม ผมก็บ่ได้เบิ่งแม่นอยู่บ่เลี้ยงหมา
เออ
<laughs>
ฉีดวัคซีนแน่ล่ะมีเด็กน้อย
มาผู้เดียวบ่บาดนี่
ถ้าเลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ครับ
บิวตี้บ่มา
ต้องฉีดวัคซีน
บิลลี่บิลลี่บ่มาครับมานี่มากับเอื้อยเพิ่น บิลลี่เพิ่นอยู่เรือนถามมาก็พอเพิ่นดอกพุ่นนั่น
ช่วงนึงไปไสไปคือบ่เห็นลายมือ เปล่า
ตาก็ถามก็เบิ่งแหน่ว่าผู้ใดบ่แม่นเบาเตียง
เอ้า
ตาบ่จือ
เพิ่นว่าแม่นเบาเตียงเด้เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเบาเตียง
อ๋อ <laughs> ผมน้องครับ
เบาลี
ผมน้องชาย
เออ
บ่แม่นว่าเตียงเนาะ
เพิ่นละคุยเสยเพิ่นว่าคือว่าไปไสหลายมื้อแท้
<laughs> อ๋อ เสียงเสียงคือกัน
เสียงคือกันเด้เสียงอันเดียวกันเลยเด้
บ่ได้เห็นหน้าเนาะ
<laughs> ครับครับ
เบาลี่อันนั้นอยู่น้องยูริลูกสาวเบาลี่
ครับ
คนแรกบ่
อันนั้นน่ะ
<laughs>
โอ้ว่าเป็นบ่เตียง
มันละเว้าเซยเพิ่นว่ามันบ่เตียง
ตาแล้วหลงมา
ไปไสหลายมื้อแท้เพิ่นว่าตากะเบิ่งแหน่บ่แม่นบ่เตีย
โอ้เนี่ยอ๋อ
<laughs>
ง
เออ
โอ้ยน้องแมวจะไปกับลุงลี่
เอาเมื่อน้ำบ่ลูก
เอาไปเอาไปแน่เอาไปเลี้ยงแน่นี่
แล้ว ไปอุ้มน้องหน่อยลูกอุ้มน้องหน่อยเร็ว
เอาลงอ่ะ
กลับบ้านน้ำบ่
มึงเนี่ยเพิ่นมามึงเนี่ย
น้องเมียวนี่
น้อง
อันนี้
สวัสดีลูกอันนี้ลูก
เพิ่นมา
อันนี้ผู้ใดนี่
ลูกลุงเทิมลูกสาวลุงเทิม
สบายดีกันลูกสบายดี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 
สบายดี
สวัสดี สวัสดีจ้าก่อนกลับบัดนี้ป้า
โอ้ได้แต่ลูกสาวเนาะ
แม่นครับมีแต่ผู้สาว
เออ
สวัสดีจ้างาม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 
เอาลูกสาวนั่นล่ะมันจังบ่ขาดทุน
แมว
อื
จะได้กับได้
ม
ได้ก็ได้วะแต่ว่าอยู่บ้านนี่
นั่นล่ะอืม อืม
มันมีของสมมาเด้
ฮะ
มัน
โอ้
เข้ากัน
อืมก็ยามเขา
ค่าดอกก็ขอสมมาพร้อมกันเนาะ
ทางผู้หญิงต้องไปสมมาปู่ย่าสินะครับ
ก็สมมานั่นแหล้วก็
หมอน
แม่น
มีแล้วก็ปู่ย่าแล้วก็ญาติอีกเด้
เออ
เอาไปมาเลย
ใส่เนี่ยใส่สาดหมอนผ้าแพร
คู่มือแต่เก่าคือคือการละให้คัก
คือกันกับบ้าน
ครับครับ
สมมาหลาย
เออปะปะเมื่อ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 
บ๊ายบายสวัสดีค่
เมื่อ
ครับ
ะอยู่ดีมีแฮง
จ้า
ดีจ้
อยู่ดีมีแฮง
ครับครับก่อนเด้อครับ
า
สุขภาพเข้มแข็ง
ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้
นะลูก
สวัสดีครับสวัสดี
เป็นเด็ก
า
ครับสวัสดีครับ
ดีนะลูก
ไป
สวัสดีครับ
ว่าเป็นตะ
ลงมือ
สวัสดีจ้าก่อน
แพง
งามงาม
จ้าแล้ว
<laughs> เออเพิ่นเมื่อยจ้าละป้าป้า
จ้าเมื่อจ้าแล้วตาลง
มาจ้าแล้ว
เมื่อยแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายลูกบายบาย
เหมือนตุ๊กตาเลยเหมือนตุ๊กตาเลยเหมือนลูกเทิมหน่อย ผู้หน่อยคือแม่บอกพ่อพ่อคือผู้ใหญ่แท้
<laughs> เออป้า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 พอแล้วไป
อันลุงเทิมแล้วโตซ้ำกันมันบอกกับลุงลี่เจ้าแม่นบ่
เมื่อ ไปโอเคพี่น้องกลับบ้านกลับซองก่อนบัดนี้ เออดีเตอ เอออยู่ดีมีเฮงไปลูกบ๊ายบายบัดนี้เมื่อ
สบายดี
บายดีบ๊ายบายโอเคเดินทางเนาะ ป้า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 
บ๊ายบายบ๊ายบายแน่
โอเค ไปอยู่ดีมีเฮงพี่น้องมารับเครื่องเนาะไปให้น้องสายฟ้าน้ำนี่มันมีอยู่ในนี่เบอร์อื่นก็จังสิไปเบิ่งก่อน จากในใดแล้วจังมีอย่างนี้ไปอยู่ดีมีเฮงโชคมานไปก่อนพี่น้อง อย่ามันดึกมันดื่นเนาะโดยโดย